สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บูนสามวาพาท่านมาชม พระเนื้อดินเผาของหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวนะครับ รุ่นปี สองพันห้าร้อยห้า ซึ่งเป็นปีที่ท่านสร้าง วัตถุมงคลหรือพระเนี่ยนะครับ ทั้งองค์ใหญ่องค์เล็กเนี่ย มากมายนะครับ หลายแบบพิมพ์ แล้วก็เป็นที่พิมพ์ทรงเนี่ยสวยงามมากนะครับ เป็นที่น่าเสาะแสวงหา ไว้ เช่าบูชานะครับ องค์ส่วนใหญ่เนี่ยองค์ใหญ่นะครับ อันเนี้ย ใหญ่มากนะครับ ถ้าเทียบกับ เนี่ยนะ เทียบกับกล้องส่องพระนะกล้องส่องพระเนี่ยเหลืออันนิดเดียวเองนะครับ เป็นพระขนาด ตั้งบูชานะครับ ไปใส่กรอบไม้แกะบัวนะครับ สวยงามมากนะครับ ปิดลงรักปิดทองเนี่ยทำเป็นซุ้มนะครับ ทำเป็นซุ้มครอบแก้ว แล้วก็เอาพระเนี่ยเข้าไป ไว้ตรงกลางนะครับ ไว้บูชาเนี่ยโอ้โหจะสวยงามมาก และพระหลวงพ่อขอมปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ย ก็เข้ามา หกสิบ กว่าปีแล้วนะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างเก่านะครับ แล้วก็ การแกะแม่พิมพ์แต่ละองค์เนี่ยมีความสวยงามคมชัดมากนะครับ ดูนะครับ ช่างที่แกะแม่พิมพ์เนี่ยผมว่า แกะได้สวยงามพุทธลักษณะเนี่ยสวยงามจริงๆนะครับ หน้าตาเอิบอิ่มนะครับ แล้วก็ เห็นไหมแกะพระเนี่ยได้ละเอียดนะครับ แม้เป็นการทำด้วยดินเผานะครับ ซึ่งดินเผาเนี่ยท่านก็ทำเยอะนะครับ ทำเยอะจน ใส่ไว้เป็นตุ่มๆหรือเป็น ท่านวางไว้นะครับ ใครอยากได้ก็ไป สามารถนำไปบูชาได้เลยนะครับ ท่านก็ มิได้ห่วงห้ามหรือตั้งราคาค่างวดอะไรนะครับ แล้วแต่ท่านจะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ท่านเจตนา แจก ให้ญาติโยมไปบูชานะครับ มีแม่องค์ก็อันนี้ก็ย่อมเยาวลงมาหน่อยนะครับ องค์เล็กลงหน่อย เห็นมีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอยากได้พระองค์ใหญ่ไว้ คล้องคอเนี่ยผมว่าอันเนี้ยใหญ่สมใจเลยนะครับ ก็เป็นพระพุทธโคดมที่ท่านสร้างเป็นองค์ใหญ่แล้วก็ อันนี้ท่านก็จำลองมาเป็นองค์เล็กนะครับ มีทั้งแบบเคลือบและไม่เคลือบนะครับ การแกะพุทธลักษณะเนี่ยสวยงามมาก ผมว่าช่างที่แกะเนี่ยเก่งมากเลยนะครับ แล้วก็ มีการเคลือบด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดหนึ่งนะครับ เป็นชุดของ พระพุทธโคดมนะครับ ที่จำลองจากองค์ใหญ่ ที่ท่านสร้างไว้นะครับ เรามาดูทีละองค์ไหมครับ ดูทีละองค์นะครับอันนี้ขนาด อันนี้ไม่ได้ขยายเลยนะครับขนาดหนึ่งเท่าพอดีเนี่ย ก็ยังใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ ถ้าขยายเนี่ยเต็มจอเลยนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับการแกะเนี่ยสวยงามมาก ผมก็เก็บไว้จน ไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับเนี่ยเก็บแล้วก็ ไม่รู้จะไป เอาไปไหนแล้วนะครับก็น่าจะแบ่งให้เพื่อนๆไป สนใจ แบ่งให้เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยไปเช่า เช่าไปบูชากันดีกว่านะครับเพราะว่า ก็เก็บไว้ในกล่องไม้เนี่ยนะครับเป็นเวลานานแล้วเนี่ยครับกล่องไม้แกะสลักเนี่ยผมเก็บไว้ เก็บไว้ซ้อนกันแล้วก็มีโฟมมีฟองน้ำรองนะครับไม่เกิด ไม่ชำรุดเสียหายแต่อย่างใดนะครับ องค์นี้โดยเฉพาะองค์นี้สวยเป็นพิเศษนะครับ พระพุทธโคดมองค์นี้นี่เป็นพิมพ์ที่น่าจะเป็นพิมพ์นิยมทีเดียวนะครับเขาเรียกว่าเป็น ปางประธานพร นะครับ เป็นศิลปะ แบบ คุปตะไม่ไม่ทราบเรียกถูกว่านะครับ เขาบอกว่าศิลปะแบบคุปตะ แล้วก็มีการเป็นสร้างเป็นแบบเหมือนกับถ่ายทอดมาจากหน้า ฝรั่งนะครับเขาเรียกหน้าฝรั่ง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ เป็นพระเก่าแล้วนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ ส่วนใหญ่ก็ เก็บกันแล้วก็เห็นราคาไม่สูงเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาให้เช่าบูชากันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าปล่อยเช่าบูชาไปก็ยัง อายุของท่านเนี่ย ไม่แพงเลยนะครับหกสิบสองปีแล้วนะครับนับอ๋อไม่ถึงไม่ถึง อ๋อใช่ใช่หกสิบสองปีนะครับปีนี้หกสิบเจ็ดแล้วศูนย์ห้าก็หกสิบสองปีแล้วนะครับ เห็นไหมสององค์นี้ก็สวยนะครับแต่เดิมเนี่ยท่านเลี่ยมพลาสติก คล้องคอให้พ่อผมกลับมาเลยนะครับตอนหลังผมก็มาเจอเพิ่มอีกนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยพบเห็นแล้วนะครับเพราะคนเริ่มเก็บกันแล้วนะครับเพราะเห็นว่าพระท่านราคาไม่สูง แล้วก็เป็นพระเก่าแล้วก็เป็นพระดีมีประสบการณ์นะครับ เขาบอกว่าปีศูนย์ห้าเนี่ยหลวงพ่อขอมเนี่ยจัดพิธีพุทธาภิเษกอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ ผมเนี่ยก็เล่ากันว่ามีหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเนี่ยก็มาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเกจะเกจิดังๆในยุคนั้นเนี่ยมาร่วมปลุกเสกอีกมากมายนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อกวยเองเนี่ยก็ยังได้นำพระของหลวงพ่อขอมเนี่ยไปถอดพิมพ์นะครับแล้วก็ ไปสร้างที่วัดโคสิตด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีหลายวัดนะครับที่เอาพิมพ์พิมพ์นี้นะครับไปถอดพิมพ์ผมว่าพิมพ์เนี้ย พิมพ์เนี้ยไปเห็นไปถอดพิมพ์ของวัดอื่นก็มีเยอะนะครับ หลวงปู่ดูนะครับก็มีนะครับ ก็ได้นำพระหลวงพ่อขอมไปถอดพิมพ์นะครับ แต่พระที่เป็นต้นตำรับจริงๆก็คือหลวงพ่อขอมนี่แหละครับแล้วดูการแกะนะครับพุทธลักษณะเนี่ยงดงามมากเลยนะครับเนี่ยนะฮะเห็นไหมหน้าตาท่านเนี่ย สวยงามจริงๆนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพบเห็นแล้วนะครับ ถือเป็นโบราณวัตถุได้เหมือนกันนะครับเกินห้าสิบปีแล้วนะครับดูเนื้อนะครับเนื้อนี่ยังกระพักกรุเลยนะครับแล้วดูการแกะ ของช่างนะครับละเอียดมากนะครับยิ่งองค์นี้ด้วยองค์นี้เนี่ยทั้งเก่าทั้งสวย นะครับโอ้โหศิลปะเนี่ย แล้วท่านไปใส่ซุ้ม ซุ้มกระจังนะครับเขาเรียกซุ้มกระจังเหมือนกับ เหมือนกับอะไรพระกำแพงศอกเนี่ย เอาพระเนี่ยไปใส่นะครับในซุ้ม ไม้แกะ ลงรักปิดทองเนี่ยโอ้ก็จะสวยงามมากนะครับ องค์นี้ก็ศิลปะพุทธศิลป์ งดงามทีเดียวนะครับองค์นี้ มีทั้งพระโมคคัลลาสารีบุตรนะครับ ช่างแกะเนี่ยผมว่าฝีมือแกะได้งดงามมากนะครับดูช้างนะครับช้างเนี่ย หน้าตาช้างยังละเอียดยิบเลยนะครับเนี่ย โอ้ผมเห็นแล้วผมก็ เสียดายนะครับจะปล่อยเช่าก็ยังเสียดายแต่ว่า เก็บมาวันนี้ก็ไม่รู้จะเก็บไปไว้ไหนแล้วนะครับ อายุมากขึ้นมากขึ้นก็ ให้น้องๆเอาไปสืบทอดต่อดีกว่า ถ้าน้องๆหรือเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์ไลน์โทรก็ได้ไลน์ก็ได้นะครับ ราคา ไม่น่าจะสูงไม่ถึงพันนะครับน่าจะ ไม่เกินพัน หรืออย่างไรผมแล้วแต่พิมพ์แล้วกันนะครับบางพิมพ์ที่สวยมากก็อาจจะ พันเศษเศษบางองค์ไม่ไม่มีแบ่งนิดแบ่งหน่อยหรือ ไม่เต็มฟอร์มก็อาจจะเหลือไม่ถึงพัน นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ องค์เล็กก็ราคาจะถูกลงหน่อยนะครับองค์เล็กก็จะ ราคาลดหลั่นกันลงไปนะครับ แล้วแต่ความหาง่ายหายากนี่ดูพิมพ์ที่เป็นหลวงพ่อขอมโดยตรงนะครับ องค์นี้มีปิดองค์นี้มีรักทองด้วยนะครับเจ้าของเก่าน่าจะไป ลงรักปิดทอง องค์นี้ใหญ่หนามากเลยนะครับเนี่ย โอ้โห หนาสุดๆ ตรงนี้คมชัดหนาแต่ว่ามีรอยกระเทาะ ของ อาจจะมีการทำตกแล้วก็ไม่แตกนะครับแต่ว่า รักทองเนี่ยได้มีล่อนไปบ้างนะครับมีการกระเทาะเขาเรียกกระเทาะ สองห้าศูนย์ห้านะครับ อันนี้มีพศทุกอันเลยนะครับเป็นปีที่ หลวงพ่อขอมเนี่ยสร้างอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ก็จะปีเดียวกับที่ออกกำแพงศอกนะครับที่มีศูนย์เหรียญศูนย์กลมนะครับ แต่พระเนื้อดินเนี่ยไม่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 ได้แยกศูนย์เหรียญศูนย์กลมนะครับ ก็แล้วแต่ความสวยงามแล้วก็พิมพ์ทรง มีหลายพิมพ์ด้วยกันนะครับพิมพ์ใบโพ อันนี้พิมพ์หลังใบโพ ดูหน้าหลวงพ่อขอมนะครับหน้าหลวงพ่อขอมเนี่ยจะคมชัดดูนะช่างแกะเนี่ยเหมือนมีชีวิตเลยนะครับ ช่างแกะ ของชุดศูนย์ห้าเนี่ยผมว่าแกะได้สวยมากนะครับไม่ว่าจะเป็น กำแพงศอกเนี่ย เนื้อชินเนี่ยโอ้โหยังกับของกุเก่าเลยนะครับถอดพิมพ์มาจาก กรุสุพรรณบุรี นะครับกรุวัดมหาธาตุสุพรรณบุรีเนี่ยกำแพงศอกก็เป็นที่นิยมนะครับเพราะว่าทำได้ละเอียดจริงๆนะครับเนื้อชินของ ของหลวงพ่อขอมปีศูนย์ห้าเนี่ยนะครับละเอียด แล้วก็ หลายองค์นะครับที่เป็นหน้าหลวงพ่อขอมอันนี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับไม่ใช่พิมพ์ใบโพอันนี้เป็นพิมพ์ซุ้ม ซุ้มกนก นะครับดูหน้าหลวงพ่อขอมนะครับ มีรายละเอียดที่จะค่อนข้าง ละเอียดนะครับพิมพ์ทรงเนี่ยละเอียดยิบ หน้าตาท่านเนี่ยเห็นเป็น องค์ เหมือนมีชีวิตเลยนะครับ ก็สร้างในปีศูนย์ห้าเหมือนกันนะครับพิมพ์นี้ ก็ นะครับเนื้อดินก็ดูความแตกต่างได้นะครับเพราะว่าเนื้อค่อนข้างที่จะ แกร่งจัดนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ติดต่อเข้ามาดูนะครับตอนนี้ก็เรียกว่าของผมก็มีเท่านี้นะครับ องค์ที่ใหญ่ๆเนี่ยนะครับองค์ขนาดที่จะ ขึ้นคอเอ้ยพูดไม่ได้นะขึ้นคอไม่ไหว องค์องค์ทั้งสามองค์นี้ยังพอขึ้นคอได้นะครับองค์อื่นเนี่ยขึ้นคอไม่ได้แน่ เพราะใหญ่ ใหญ่มากทีเดียวนะครับวันนี้ให้เพื่อนๆชมโดยสังเขปเท่านี้นะครับ แล้วก็วันหน้าเนี่ยผมยังมีพระหลวงพ่อขอมเนี่ยอีกมากมายนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เขาก็เก็บกันแล้วนะครับเพราะว่าราคาเนี่ย หลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับจะมีเกินร้อยไปก็บางองค์เท่านั้นเองนะครับ วันนี้บุญสามวาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมและกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ